ขณะนี้ที่บริเวณประตูไซหรืออนุสาวรีย์กำลังมีการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับวันเปิดน้ำพุที่จะถ่ายทอดให้เบิ่งวันท่านที่เคารพเป็นภายหลังที่มีการบูรณะซ่อมแปลงน้ำพุภายใต้การสนับสนุนทุนจากรัฐบาลสปจีนและก็มื้อนี้เป็นพิธีเปิดสวนน้ำพุตัวใหม่เพิ่นได้เฮ็ดแบบใหม่ขึ้นซึ่งพิธีหาก็เริ่มเปิดเดี๋ยวนี้เองพอดีขับรถบ่ฮอดก็เลยถือโอกาสนี้จอดรถถ่ายทอดสดให้บรรดาท่านได้เห็นนำกันว่าเพิ่นได้มีการเอ่อเพิ่มความงามสีสันขึ้นให้พวกเขาได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการของน้ำพุใจกลางเมืองเวียงจันทน์ที่ประตูไซหรืออนุสาวรีย์แห่งนี้ขณะนี้ผู้คนทั้งหลวงหลายกำลังทำการถ่ายทอดสดอยู่หลายร้อยกล้อง หลายร้อยหน่วยหากผู้ใดมีโอกาสได้มาข้าพเจ้าก็พร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดสดให้บรรดาท่านได้เห็นได้ชมนำกันขณะนี้มันเปิดเพลงดวงจำปาหรือจำปาเมืองลาวซึ่งลักษณะน้ำมันนั้นสีสันจะไปตามจังหวะของเสียงเพลงหากผู้ใดมีโอกาสได้มาเห็นตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังถ่ายทอดสดอยู่ฉะนั้นกรุณาติดตามการถ่ายทอดสดของข้าพเจ้าในช่วงเวลานี้เขาจะให้บรรดาท่านได้เห็นถึงความสวยงามสีสันของน้ำพุที่พุ่งขึ้นแต่ละระยะประกอบกับประสานกับเสียงเพลงและดนตรีซึ่งเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์เกี่ยวกับชนชาติลาวคือเพลงดอกจำปาข้าพเจ้าอาจจะยับเข้าไปใกล้ๆอีกบาทหนึ่งเพื่อให้เห็นถึงขอบสระที่กำลังน้ำกำลังพุ่งขึ้นอยู่ในเวลานี้บรรดาแขกผู้ใหญ่เพิ่นออกไปเบิดแล้วงามหลายรู้สึกว่างามหลายบ่ครับผู้ชมที่เคารพงามบ่เสียงเพลงดอกจำปาได้จบลงแล้วอาจจะเป็นเสียงเพลงใหม่ต่อไปขณะนี้สายน้ำกำลังหมดลงแล้วก็เปิดขึ้นมาอีกแล้วเพลงต่อไปนี้
อันดับต่อไปขอถือเป็นเกียรติเชิญการนำขั้นสูงฝ่ายจีนฝ่ายลาวไปรับชมไฟเยื้องทางของถนนล้านช้าง ເພື່ອຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະນຶກເຈົ້າ ຂໍຮຽນເຊີນ
เป็นเพลงที่สอง
接下来邀请中方双领导、各位嘉嘉宾参观蓝山大道照明效果。参观结束后合照留念。
เพลงที่สองนี่เป็นเพลงบ้านแม่เฮาเอ๋ย
ຂໍຮຽນເຊີນການນຳຂັ້ນສູງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເພື່ອເດີນທາງໄປອ່າຊົມກ່ຽວກັບໄຟເຍືອງທາງຂອງຖະໜົນລ້ານຊ້າງ ແລະເພື່ອຖ່າຍຮູບເປັນທີ່ລະນຶກເນາະ ຂໍຮຽນເຊີນການນຳແລະແຂກທີ່ມີກຽດທຸກທ່ານເນາະ ຂໍຮຽນເຊີນ
下面邀请中老双方领导和各位嘉宾参观蓝山大道。
เพลงที่สองนี่เป็นเพลงบ้านแม่เฮาซึ่งเพลงนี้สมัยก่อนสาวกว่าปีนั้นได้รับความนิยมอย่างหลวงหลายเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องพรรณนาถึงชีวิตชาวลาวที่กินข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกฟังเสียงแคนสบายดีท่านขณะนี้บรรดาแขกผู้ใหญ่เพิ่นไปหมดแล้วเนาะข้าพเจ้าจะได้ตัดภาพไปแขอบสระเลยเพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงความงามของไซแสงสีในเวลานี้เป็นแสงสีที่สะอ่อนตางามหลายเนาะก็รู้สึกว่าผู้ใดบ่มีโอกาสมาก็ได้เบิ่งข้าพเจ้าถ่ายทอดสดแล้วก็แล้วกันตอนนี้ถ่ายทอดจากขอบสระท่านถ่ายทอดจากขอบสระเลยเนาะซึ่งก็มีหลายผู้หลายคนกำลังถ่ายรูปกันอยู่แต่ว่าเขาจะพยายามถ่ายทอดให้เห็นภาพของน้ำพุและไฟแสงสีที่เป็นอย่างสง่างามซึ่งขณะนี้มันการกะเกี่ยมการต้อนรับวันชาติสองธันวาที่จะมาถึงในวันพุธนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอยากให้บรรดาท่านได้เห็นจะจะกับแสงไฟแสงสีเหล่านี้ก็เลยพยายามตั้งกล้องให้เห็นถึงหลากหลายสีสันเนาะที่ทั้งคณะรับผิดชอบเพิ่นได้จัดขึ้นน้ำขึ้นสูงระดับเกือบสิบห้าเมตรหรือยี่สิบเมตรเพราะมันสูงหลายที่ตัดขึ้นไปนี่สูงเขาจะตัดกลับลงมาทางด้านลุ่มเพื่อเห็นความสง่างามของอนุสาวรีย์หรือประตูไซที่มีธงชาติลาวและก็ธงพรรคประชาชนปฏิวัติลาวปิวสง่าผ่าเผยอยู่ทั้งเบื้องสูงพ้นอีกเบื้องนั้นแม่นสำนักงานนายกรัฐมนตรีที่บ่ทันได้ไต่ไฟออกมาแต่พยายามตัดให้เห็นถึงความงามของสถาปนิกลาวในปัจจุบัน หลายคนก็อยากจะเห็นถ้ามีโอกาสอยู่ใกล้ก็เข้ามาแวะได้เลยเนาะเวลานี้เพิ่นก็หาก็เริ่มเปิดไฟเพื่อให้มวลชนทั่วนครหลวงเวียงจันทน์นั้นได้รับชมกัน คาดว่าเพิ่นคงจะเปิดทุกๆมื้อทั้งวันตอนเช้าและตอนแลงในอนาคตอันใกล้นี้ คือจะเริ่มคงจะเริ่มในมอมอนี่แหละแต่ว่าวันศาสตร์นั้นคงจะเปิดกันทั้งมื้อทั้งวัน และก็เป็นพร้อมเดียวขณะเดียวกันนั้นวันที่หนึ่งถึงวันที่สองธันวานั้น จะเปิดเส้นทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียงแต่ข้าพเจ้าคงบ่ไปดอกเพราะว่ารถจะแออัดหลายคงจะไปมื้อต่อไปและจะถ่ายทอดสดให้ท่านเห็นอีกครั้งหนึ่ง เส้นทาง ลาวจีนจากเวียงจันทน์ถึงวังเวียงนะ คาดว่า จะเปิดไส้ในท้ายปีนี้แล้วกับต้นปีหน้ามันจะเริ่มระวังวังเวียงหานครหลวงพระบางจากนั้นกระยะที่สามจะเป็นวังเวียงถึงชายแดนลาวจีนเออจากหลวงพระบางถึงชายแดนลาวจีนขอโทษได้ไร แต่ระยะช่วงเวลาการก่อสร้างนั้นแม่นช่วงระยะสามปีแต่ละระยะนั้นเนาะ งามหลายเป็นสีม่วงงามหลายเวลานี้เพลงที่สองได้จบลงไปแล้วข้าพเจ้าขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็โอกาสหน้าจะให้บรรดา ได้รับชมอีกเอาฟังเบิ่งอีกหน่อยหนึ่งก่อนข้าพเจ้าสิปิดท้ายในมวลนี้เป็นเพลงที่สองเพลงที่สามแล้ว เวียงจันทน์เมืองคนยิ้มงามถ้าเดาบ่ผิดเพลงนี้ กำลังเริ่มขึ้น ไล่บรรดานั้นได้รับชมจากคนอื่นต่อๆไป <laughs> หรือว่าผู้ใดยังต้องการให้พระเจ้าถ่ายทอดสดอยู่ก็ให้บอกมาเด้อ แม่ละเวียงจันทน์เมืองคนยิ้มง่าย นี่คือความสวยงามอีกอย่างหนึ่งในครบรอบสี่สิบห้าปีนครหลวงเวียงจันทน์และกับวันที่หนึ่งที่สองนั้นทำมีโอกาสจะถ่ายทอดสดเกี่ยวกับ การเปิด เส้นทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียง ในขณะเดียวกันเส้นทางเลขสิบสามเหนือรัฐบาลกำลังเล็ง บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ระหว่างสามแยกหนองบึก ถึงเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์คาดว่าจะแล้วภายในสามปีต่อหน้านี้ แน่นอนจะต้องมีอุปสรรคอย่างแน่นอนในการเดินทางในระยะ ที่กำลังมีการบูรณะแต่ก็ต้องเข้าใจว่าถ้าบ่พัฒนาแล้วมันก็บ่ไปถึงจุดหมายจุดนั้น ฉะนั้นความยุ่งยากก็ย่อมมีเสมอไป ในขณะนี้ข้าพเจ้าขอ โจะกันมาเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอขอบใจหลายๆขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนนี้ขอขอบใจ